เริ่มอาทิตย์ที่แล้วนะครับที่ได้ยินข่าวมาเพราะฉะนั้น พอรับทราบจากทางท่านผู้ใหญ่บ้าง ทาง อบตที่ก็โทรไปหาผม ก็ว่าเอ๊ะมันเกิดเหตุการณ์อะไรผมก็เลยพอดีวันนี้ผมก็แบบว่านัดท่านเกษตรจังหวัดก็จะให้เพราะว่าท่านเกษตรจังหวัดเนี่ยได้รับมอบหมายจากท่านผู้ว่า ให้มา
ปัญหาระหว่างโรงสีกับรัฐบาล ปัญหาของเกษตรนี่จบแล้วนะคะ เจ้าหน้าที่เกษตรอำเภอตำบลเนี่ยเขาจบแล้ว เพราะว่าเขาออกใบ1/3ให้เราเนี่ยก็คือว่าเขาจบแล้ว เราได้ใบ1/3จบ เพราะฉะนั้นคนที่จะแก้ปัญหาให้เราได้ตอนนี้ก็คือ คลังสินค้าของรัฐบาลเนี่ยค่ะ แล้วก็อตกเนี่ยค่ะจะต้องตอบเราล่ะตรงเนี้ย ตอนนี้ก็เลยไม่เข้าใจว่าทำไมเขาถึงให้เกษตรมาชี้แจง
ครับ
เกษตรมาก็มารับรู้แค่ข้อมูล ทั้งที่ข้อมูลตรงนี้ถามคุณถวันคุณถวันก็ตอบได้หมดแล้ว ข้อมูลตรงนี้ ใช่ไหมคะพี่น้องเห็นด้วยไหม
ตอนนี้ขั้นตอนของคุณถวันคือเขาหมดไปแล้วครับแต่มันอยู่ที่ว่าระหว่างอตกกับโรงสีแต่ปัญหาอยู่ที่ว่าโรงสีไม่มีข้าวส่งไปให้อตก
เขาหมดไปแล้ว
แล้วอตกจะตรวจสอบได้ไงผมอยากทราบ
คืออย่างนี้ฮะเท่าที่ผมรู้ครั้งสุดท้ายนะจะเล่าให้ฟังชัวร์เลย คือลงสีเนี่ย ซื้อข้าวต่อซื้อข้าวจากในแกะนะไม่ต้องละชัดที่เสียงดังมันชัด คือข้าวพวกเราทั้งหมดเนี่ย72 รายทั้งตำบลหัวดงเนี่ยส่งให้เอ็งโกไปแล้วเอ็งโกเนี่ย ส่งมาให้อกส รู้สึกว่าจะเป็นเขตนครสวรรค์ มันเสือกไม่ได้คุณภาพเขาตีกลับ นะตีกลับเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเนี่ย ผมก็ดีใจว่าแกบอกพี่เปียกข้าวของเอ็งโกเนี่ยส่งคลังได้แล้วก็ดีใจ พอดีอีกรายนึงก็โทรมาถามว่าก็บอกไปตามนี้แบบที่ในแกะว่าก็ผมก็โทรไปถามคุณกิตติศักดิ์อะไรตัวแทนเกษตรจังหวัดที่เขตจังหวัดภาคเหนือคุณกิตติศักดิ์นามสกุลอะไรผมก็จำไม่ได้นะฮะผมก็ถามว่าจริงไหมบอกถูกต้องแล้วก็ลองเขาบอกว่าถูกต้องแล้วครับลอง ผมก็ยังแน่ใจว่าส่งตั้งแต่เมื่อตั้งแต่พฤหัสที่แล้ว มาตอนจนป่านนี้ก็ยังไม่ได้คำตอบเลยว่าส่งได้หรือเปล่า ข้าวพวกเราเนี่ยโดนตีกลับแน่นอนฮะเท่าที่ผมรู้มาโดนตีกลับ
เอาตีกลับ แล้วไม่คืนชาวนาแล้วไปอยู่ที่ไหนอะ
ก็ยังอยู่ที่เอ็งโกอยู่นะครับเอ็งโกต้องมาตอบพวกเราที่จริงทั้งก็ข้าวเนี่ยไม่ถึงคลัง อยู่ที่เอ็งโก เนี่ยที่เงินถึงล่าช้าอย่างนี้นะครับผมก็รู้เท่านี้นะครับข้อเท็จจริงนะ แต่ไม่รู้ว่าตอนนี้เขาส่งกันได้หรือยัง เปลี่ยนครั้งแล้วก็เปลี่ยนนะเปลี่ยนครั้งก็เปลี่ยนไม่รู้ว่าอะไร ผมก็จำอะไรอาจจะว่ามันเหลือน้อย
เขาว่าใครครับเขาว่า
เท่าที่สืบทราบมาถามคุณกิตติศักดิ์เขาไปเช็คมาแล้ว
เดี๋ย เพราะว่าเขามีอยู่แต่เขามีแค่10 เปียหรือ10 ตันผู้ใหญ่ครับขออนุญาตนะ ตอนนี้ไปถึงว่าถ้าข้าวไอ้แกะมันรับซื้อข้าวได้ทั้งหมดผมต้องการให้แกะเอาหลักฐานที่ว่ารับซื้อข้าวจากเราไหมราชการมาดูว่าจริงไม่จริง ถูกไหมครับประเด็นอยู่ตรงนี้ เพราะอย่างน้อยต้องมีใบบินที่ว่าออกตัวให้ชาวนามันต้องมีเอกสารรับรอง
อ๋อเขาให้แล้วนี่ใบบินเขาให้ทุกคนแล้วอะ
ไม่ ที่ต้นขั้วก็ต้องมีเพื่อเป็นการเสียภาษีรับซื้อข้าวออกมา
ถูกต้องถูกต้อง
เนี่ยไอ้แกะมันอยู่ที่ไหน
ดาหน้าเนี่ย คงจะได้คำตอบแต่วันนี้คงจะเข้ามาชี้แจงอยู่ตอนนี้ผมกำลังให้ปลัดณรงค์ชัยเนี่ยประสานพาณิชย์จังหวัด ให้เข้ามาชี้แจงพวกเรานะครับเพราะลำพังหน่วยงานอย่างผมเนี่ย ก็คือข้อมูลก็คือผมก็มีแต่คือมันไม่ใช่ข้อมูลที่ตรงไงครับอย่างเกษตรเนี่ยขั้นตอนก็คืออย่างที่บอกจบไปแล้ว
เรื่องการอตกไม่สั่งแปลจึงไม่สามารถออกไปประทวนได้เมื่อวานจบนะครับ แต่เขาขอเวลาว่าผมก็ไม่กล้าบอกได้ว่าวันศุกร์ได้เดี๋ยวมันไม่ได้ที่จะยุ่งนะครับผมก็เลยบอกว่าเอาอย่างนี้แล้วกันวันจันทร์หน้า นะครับในจุดของโพทับช้างวันจันทร์หน้าต้องจบหรือต้องทยอยออกไปประทวนให้เกษตรกร แต่ถ้าเกษตรกรที่ไม่เกิน 500,000 ก็จะไวนะครับในส่วนตรงนี้ เดี๋ยววันนี้ผมก็ต้องไปคุยกับทางธกสอีกเพราะของท่านมันเป็นการจำนำครั้งที่ เท่าไหร่ครับ เอาให้แน่ ครั้งที่สอง
ช่วงหลังบ้านหนองดำอ่ะ ประมาณ3 กิโล ประมาณ3 กิโลถึงเนี่ย
น้ำจะมุดตา
สูงไปได้มากเท่าไหร่ไปประตูก็ออกได้มากเท่านั้นนะครับคงไม่ได้ออกพร้อมกันทีเดียวหมดนะครับก็คงทยอยกันไปออกไปเรื่อยๆนะครับตามที่โรงสีเขาส่งข้าวให้เราออกนะครับ อันนี้คือประเด็นปัญหาที่ทางจังหวัดได้พยายามแก้ไขให้เมื่อวานนี้นะครับก็คงต้องรอดูวันสองวันนี้นะครับเพราะ เมื่อวาน
ผัดกันไปแต่ละหน่วยงานเนี่ย ก็มาพูดลักษณะแบบว่า ให้ความหวัง กับชาวนา แล้วก็มาผัดเป็นวันเป็นวันเป็นวัน จนผัดจนไม่ไหวซะแล้ว
กี่ผัดแล้วเนี่ยของแกเนี่ย
โอ้โหมัน800ผัดแล้ว
ผัดจนดอกกินหมด
ดอกกินจะหมดท่วมตัวแล้ว
ผัดจนดอกกินหมดนะ
ผัดจนดอกจนไม่ไหวเนี่ยทุกวันเนี่ยผัวเมียทะเลาะกันนะ หาเรื่องอื่นทะเลาะเพราะสาเหตุต้นสาเหตุ
มันก็แปลก
สาเหตุตรงนี้เนี่ย
พอเมื่อเช้าเมื่อวานตอนเย็น
บางทีเนี่ยไอ้รถไถก็มาทวงแล้ว ทำใหม่อ่ะ รถเกี่ยวก็มาทวงแล้ว ทวงไปทวงมาผัวเมียทะเลาะกันอีก
ผู้ใหญ่ประกาศอีก ว่า
ทำให้
ทางผู้ว่า
คนไม่เคยกินเหล้าก็ต้องกินเหล้า
คุยเรียบร้อยแล้ว
เครียด
เครียด
ไม่ต้องไปเดี๋ยวจะส่งเจ้าหน้าที่
เครียดแล้วแกทำไมไม่มานั่งวิปัสสนากันทำไมต้องกินเหล้าด้วย
นั่งไม่ไหว
นั่งไม่ไหว อันนี้โดนป่ะของแกโดนป่ะ
โดนหมดแล้ว
ของแกกินไรข้าวกี่ตันนะ
17 18นั่นแหละ
เหรอ ส่งไปนานยัง
เดือนมีนานั่นแหละ
แล้วของพี่อ่ะ
มาฟังเขาอันนี้เงินเยียวยาไม่ได้
อ๋อ
เยียวยาน้ำท่วม